ลุ้นตลาดหุ้นไทย 1,300 จุดแค่ปากซอยหรือไม่ แล้วจะขานรับกับโครงการคนละครึ่งมากน้อยขนาดไหน เพราะกระทรวงการคลังยืนยันนะครับ มาแน่นอนสำหรับโครงการนี้ที่สำคัญคือจะมาไวด้วย อย่างเร็วที่สุดอาจจะได้เห็นตั้งแต่ตุลาคมนี้เลยครับ เพราะว่างบประมาณก็พร้อม ระบบก็พร้อม ขณะที่ราคาทองคำตลาดโลกแกว่งตัวออกข้าง พักให้หายเหนื่อยครับ หลังจากเมื่อวันศุกร์ทำจุดสูงสุดในประวัติศาสตร์ไปสำหรับราคา Gold Spot อยู่ที่ 3,600 เหรียญ เกิดอะไรขึ้น MONAI Channel จะเล่าให้ฟังนะครับ เช้าวันนี้ 8 กันยายน 68 นะครับ จับตาดูตลาดหุ้นไทยให้ดีๆครับ ว่าจะขานรับไม่ว่าจะเป็นรายชื่อของว่าที่รัฐมนตรีคลังคนใหม่ดร.เอกนิติ ว่าที่รัฐมนตรีช่วยคลังคุณวรภัคมากน้อยขนาดไหน ที่สำคัญก็คือโครงการคนละครึ่งครับ ซึ่งทางกระทรวงการคลังยืนยันนะครับ ว่ามีความพร้อมในการดำเนินการทันทีครับ หากครม.ชุดใหม่เริ่มปฏิบัติหน้าที่ได้เมื่อไหร่ แล้วครม.ก็เห็นชอบโครงการนี้เมื่อไหร่ สามารถเดินหน้าโครงการนี้ได้ภายในเวลา 30 วัน หรือไม่เกิน 45 วันครับ ดังนั้นอย่างเร็วที่สุดโครงการคนละครึ่ง เราอาจจะได้ใช้งานกันอีกครั้งหนึ่ง คือประมาณเดือนตุลาคม 68 นี้เลยครับ เพราะว่าตอนนี้มีความพร้อมทั้งเรื่องของระบบ ซึ่งแอปที่จะมีการใช้งานกันก็แน่นอนนะครับ จะเป็นแอปเป๋าตังเหมือนเดิม หลังจากเคยใช้มาแล้วถึง 5 รอบ แต่หลักๆ น่าจะมีการอัปเดตในเรื่องของคนขายเพิ่มเติมก่อนครับ ขณะเดียวกันงบประมาณก็พร้อมครับ จะใช้งบกลางกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งมีวงเงินอยู่ที่ 25,000 ล้านบาทนะครับ เพราะฉะนั้นกระทรวงการคลังยืนยัน หากครม.เห็นชอบเมื่อไหร่ แล้วครม.เริ่มปฏิบัติหน้าที่เมื่อไหร่ เดินหน้าไวแน่นอนในการกระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วเป็นช่วงส่งท้ายปีด้วยไตรมาสที่ 4 ของปี 68 นะครับ จับตาดูให้ดีครับว่าตลาดหุ้นไทย 1,300 จุดจะแค่ปากซอยหรือเปล่า แล้ว 1,400 จุดจะแค่ถนนใหญ่หรือไม่ หรือจะมีการถอยมาตั้งหลักก่อนนะครับ ส่วนราคาทองคำตลาดโลก Gold Spot จับตาดูให้ดีครับ หลังจากเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของสหรัฐก็น้อยกว่าคาด แถมอัตราการว่างงานยังเพิ่มขึ้นมาอีก ก็เลยเพิ่มความคาดหวังว่าตอนนี้ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดลดดอกเบี้ยแน่นอนครับในวันที่ 16-17 กันยายน 68 แต่ทีนี้จะลดแค่ 0.25 หรืออาจจะต้องลดถึง 0.5% ต้องรอลุ้นต่อ แต่ที่แน่ๆครับ ผลักดันราคาทองคำตลาดโลก Gold Spot ทำจุดสูงสุดใหม่ แต่ที่ 3,600 ถ้วนเป็นที่เรียบร้อย แต่ว่ายังยืนไม่อยู่นะครับ ยังย่อตัวลงมานิดนึงครับ แต่ว่ากรอบตอนนี้แนวต้านก็แน่นอนคือ 3,600 แนวรับที่นักวิเคราะห์ให้เอาไว้คือ 3,500 3,550 นะครับ ส่วนราคาทองคำของไทยปรากฏว่าเจอเงินบาทที่แข็งค่าสุดๆ จากการอ่อนค่าลงด้วยของเงินดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็ความชัดเจนของการเมืองไทยเรา เลยทำให้ตอนนี้เงินบาทอยู่ที่ 32 บาทถ้วนแล้วครับ ดังนั้นทองไทยก็น่าจะยังไม่ไปไหนครับ ทรงตัวแต่แถวนี้ประมาณ 54,000 ถ้วน ก็จับตาดูแนวต้านถัดไป 54,500 และแนวต้าน all time high ของเดิมที่เคยทำเอาไว้ 54,800 บาท แนวรับก็คือ 53,500 กับอีกแนวหนึ่ง 53,000 ถ้วน พ่อแม่พี่น้องทุกท่านมองยังไงบ้างครับ ตลาดหุ้นไทยจะขานรับ ไม่ว่าจะเป็นว่าที่รัฐมนตรีคลัง ว่าที่รัฐมนตรีช่วยคลัง รวมถึงโครงการคนละครึ่งมากน้อยขนาดไหน บอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์นะครับ